พวงมณีพวงมณีลูกสุกสุกคาต้น เนื้อแดงแจ๊ด เหลืองเหลือง เหลืองส้มเลย พวงมณี สีสวยมากสีสดมาก ครับ ลูกก็ไม่ใหญ่นะครับ ลูกแค่ หนึ่งกิโล แต่เนื้อเหลืองมาก ครับพวงมณี พวงมณี กลิ่นหอมมาก นี่นะครับ พวงมณีสุกคาต้น หล่น